ก็หั่น
เบาๆนะครับ
นี่คือ
เปลือกมะนาวตากแห้งอบโอโซนจะทำสมุนไพร หายใจคล่องหอมชื่นหอมสดชื่น
จะกินให้ดูอันแรกเอาเปียกที่ไม่เปียกใช่
ไม่ได้กินเปียกกินเนื้อกินน้ำ
เดี๋ยวทำให้ดูกินน้ำให้กินน้ำ
ไม่เอาอย่างนั้นมันก็
หวานนะ
หวาน
ไม่หวาน
มะกรูดหวาน
แบบแรก หักไปครึ่งนี้
เอาเปลือกมันไว้เอาแต่เนื้อมันออก
เนื้อออกครึ่งนึง
ถุงละ10 บาท เอาเปลือกมัน หั่นออกเป็นเปลือกมัน
ไป แบบแรก เราต้อง นี่ออก นี่ออก อันนี้ออก นี่เราต้องมาทดสอบดู